มันไปงานซุมือเนาะมันก็เอาเอา
เอาลงเอาลงเอา
ไอ้กูพ่อพี่พ่อน้องนะ
กสิลงขาดโพด เขาประกาศแบบอลังการงานสั่งว่ากูเป็นครูแฝดแอนอรดี
มันผู้อื่นขึ้นมันก็บ่มีปัญหาจังอย่าง
มันไม่มีปัญหาแต่อยู่กับกูผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ย ชีวิตกูเลยเนาะคนกับหัวอยู่นี่โต คนหัวขวัญเจ้าอยู่
ขอนำพี่น้องมาพบกับผู้แสดงเป็นนางมโนรา อันนี้คู่แฝด
มโนโต
น้องสาวหลาแอนอรดีพี่น้องครับคู่แฝดแอนอรดีนี่น้องเอนอรดีพี่น้องผมมือตอนรับนางเอกผมแน่
ใส่ละมโนรา
รับบทเป็นนางมโนราปกติแล้วนางมโนราจะต้องบินปีกบินหางบินหอ
อันนี้มือสลิงนะครับมือสลิงแล้วก็มือให้โดลิกนะครับ น้องอาม
ชีวิตยังตรงอยู่ในกำมือ
ชีวิตตรงในกำมือ
เอานางมโนราไปคือใส่เป็นตาเพ
แต่มโนราคือว่าปิ่นออกมา
เอานั่นเองแม่
มโนราออกมาจังไหนทั้งเสียงหมาเสียงแมวพ้องรักกัน
เอามาอะไรครับตัวอีหยังนั่น
เอาตัวอย่างนั้นไหนเนี่ยนางเอกนางมโนรา
น้องอามทศพล
มโนราจะได้คือห้องเป็นหมาเป็นแมวออกมา
โอ้ยอีตอง อีภาคที่
สุดไป
เมื่อนี้เขาเรียนเรียกมโนราไม่ได้รับเรื่องแก้วนามา
สุดใจสมีล่ะฐานมันต่ำ
เรื่องหนังก่อน
มโนรา
เอานี่มาคือบอกกูเป็น
พื้นมันจมมันไปตั้งให้ตัวเล็กยากๆซ้ำนี่ เรื่องหนาเรื่องหลังอยู่
ฉากนี่มึงต้องออกมาเนี่ยอีสลิงหัวเวิร์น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 ออกมา มโนรา
นางมโนรา
เออ
ต้องกีสลิงหอเวิร์นเวิร์นออกมา
แม่นแล้ว
ยุทธนี
เห็นมโนราแล้วปะเนี่ย
แม่น
แผลเขายังมาหายมันสิหาแผลไม่ผู้หญิงสีเป็ด
เอาแผลเก่าอยู่ใส่
นี่เลยหมดเหยียดตาบ้างสีสดาน
เอาอยู่นิ้วมึงเตือน
กูจะย้อนตายย้อนสลิงอีกว่า
เอาขอโทษกูว่ามันปั้นเขาจี้ เพราะว่าถือว่าอย่าง
เล่นตลกปีไหนใส่ที่ตะกวนตายอ้อมขาอ้อมเดียวกูโยก แม่นกูเลยบอกกูเล่น
ปล่อยสิไม่ใช่
โอ้ยกูมันเดียวเห็นมึงหน่อยแต่น้อน้อ
เอาจังไหนจังวางสั้นตรง มันเป็นหน้าที่มันเป็นอาชีพเฮ็ดไปให้คนหัวเพิ่นพ่อพ่อใจพี่น้องแฟนคลับเพิ่นมักเจ้าก็เฮ็ดไปข่อยเฮ็ดแต่มันคือนี่เห็นบ่ลงทุนซื้อแนวเหาะเหินเดินอากาศคันว่าสิเลนมโนราอีหลีเจ้าก็บินเบิ่นเบิ่นออกมาตัวเจ้าสิมามีเงื่อนไขกับหัวหน้าได้จังไดอยู่เนี่ย
หัวหน้ากระจ้างไม่เป็นหัวพอกูได้บ่อย เฮ้ย กูเงือดไหล
เอาถ้าใจกันยืนขึ้น
เอากระสันยืนขึ้นบินซะ
เออบิน
บินเซิร์นขึ้นมาโนรา
เจ็ดมันสมมันสมจริงสมจังในตัว
เจ้าภาพที่จ้าง
เอาเอาฉากมโนราบูชายัน
พี่น้องเอ้ยฉากที่นางมโนราสิบูชายันก่อนสิบูชายันสิขอปีขอหางกับเสด็จพ่อเสด็จปู่เสด็จงานละก่อนปฏินาง
ไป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  มันเคยหยุดยัน
โนราจะได้จะขาสั่นแยกๆจังสั่น
สิมายืนยันจังไหนของข้าเจ้ามา
เนี่ยแก ถ้ากูไหว้กระแพงมาบอกคุ้มข้องกูยังยานอยู่ เอากูลงกูเจ็บท้องเดียว
เบ้าน้ำหัวหน้าเบ้าน้ำเพิ่นมวนๆเนี่ยเพิ่นเอาลงให้
พี่บอย
เป็นหยังละบัน
เอาแอนอรดีลงให้พี่
กันแอนอรดีเป็นผู้จังสีนี่คอยสิเศร้าเล่นเฟซบุ๊กตลอดชีวิตเลย
แอนอรดีจะได้จะเปียเอลี่
เอาลงดีๆเอาลงดีๆเอาลง
เอาลงเนี่ยเอา เอา เอาละเอาลงทำไม
กูพนักนอนละอุ้ย
เขาว่าไฟมันช็อตพอนะ
จอดอีกแล้ว
อะไรล่ะ
มันมาจอดเลยว้าว
เอามันขึ้นสองคนเลยบ่นี่
เยี่ยแก
มันไปงานซุมือเนาะมันก็เอาเอา
เอาลงเอาลงเอา โอ้
ให้กูพ่อพี่พ่อน้องนะ
กสิลงขาดโพด เขาประกาศแบบอลังการงานสั่งว่ากูเป็นครูแฝดแอนอรดี
มันผู้อื่นขึ้นมันก็บ่มีปัญหาจังอย่าง
มันไม่มีปัญหาแต่อยู่แล้วกูผู้เดียวนี่แหละ โอ้ย ชีวิตกูเลยเนาะ
คนกับหัวอยู่นี่โต คนหัวขวัญเจ้าอยู่
มึงจะหัวคนในคอยถามแน่ นี่ความสุขเป็นความทุกข์ของคนอื่น
เอามันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไปอีก
ไปแม่ไปฟังล่ำ
เขากำลัง กำลังตก
ล่ำให้เจ้าภาพเพิ่นสิมาจ้างมาล่ำ